ใครที่มีปัญหากับกระเพาะหรือว่าลำไส้คงรู้จักสิ่งนี้เป็นอย่างดีครับมันคือกล้องส่องภายในใครที่เคยถูกส่องภายในด้วยกล้องนี้ก็จะรู้ว่ามันแย่แค่ไหนกล้องนี้มีข้อเสียครับคือว่าถ้าสอดเข้าไปจากทางด้านบนมันก็จะลงไปได้ถึงแค่ตรงนี้ถ้าสอดจากทางด้านล่างก็จะถึงแค่ตรงนี้จึงมีช่วงที่กล้องส่องเข้าไปไม่ถึงแต่โชคดีที่เรามีกล้องจิ๋วขนาดเท่ายาเม็ดเป็นผลงานอัศจรรย์ด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์ครับมันมีชื่อเรียกว่ากล้องวิดีโอแคปซูลซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ตรวจลำไส้เล็กโดยเฉพาะเครื่องนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับทำให้เราสามารถมองเห็นเป็นช่วงที่เป็นจุดบอดของอวัยวะในช่องท้องของเราได้ที่มีแสงกระพริบกระพริบอยู่นี่ก็คือเป็นไฟฉายขนาดจิ๋วครับซึ่งจะส่องสว่างผนังลำไส้ให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ตัวกล้องจะถูกกลืนลงไปกับน้ำดื่มหรือว่าจะเป็นเบียร์สักอึกเราจะไม่รู้สึกเจ็บเลยครับแล้วก็ไม่มีการแผ่รังสีที่เป็นอันตรายอีกด้วยที่น่าทึ่งก็คือตากล้องไม่ต้องถูกกลืนลงไปด้วยนั่นเองครับเขาจะยืนอยู่ด้านนอกแล้วก็มองดูภาพพวกนั้น ด้วยความเร็ว2รูปต่อวินาทีนั่นไงครับลำไส้เล็กครับ เป็นรูปคล้ายๆไส้กรอกที่มีมุมแล้วก็มีรอยหยักมากมาย สิ่งที่ทำให้มันดูเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันก็คือการสะอึกครับและเจ้าสิ่งบางๆที่อยู่ข้างบนนั้นนั่นก็คือพยาธิตัวตืดมันยังไม่เคยถูกฉายเป็นภาพให้เห็นมาก่อนครับเพื่อจะมีเจ้าแคปซูลที่ให้รูปวิดีโอนี่แหละที่จับภาพมาได้ขณะที่กำลังปฏิบัติการดูดซึมลำไส้พอดีครับ กล้องนี้จะอยู่ในร่างกายถึง8ชั่วโมงแล้วก็จะส่งภาพออกมาตลอดเวลาและผลที่จะได้ในตอนสุดท้ายก็คือ รูปถ่ายของลำไส้ของเราด้วยจำนวนถึง 57,600 รูปด้วยกัน
นี่ฉันก็อยากจะรู้จักพวกคุณว่าพื้นที่รวมทั้งหมดของลำไส้ในตัวของคนคนหนึ่งนั้นกว้างใหญ่สักเท่าไหร่คะ ข้อที่1ประมาณ2ตารางเมตรหรือว่าข้อที่2ประมาณ80ตารางเมตรหรือจะเป็นข้อที่3ประมาณ400ตารางเมตรเพเตอร์คุณรู้เรื่องพื้นที่ดีใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
คุณรู้เรื่องลำไส้ดีด้วยหรือเปล่าคุณลองนึกภาพดูเราจะแผ่มันออกรีดรอยพับทุกรอยให้เรียบเราจะรีดจนกว่ามันจะเรียบไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้วและจึงวัดขนาดของพื้นที่ดังกล่าว
ครับครับ 2 ตารางเมตรดูจะน้อยไปหน่อยหรืออาจจะน้อยเกินไปก็ได้ส่วน80 ตารางเมตร ก็ดูขนาดกลางๆผมเชื่อว่ามันคงจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างมากแน่ๆผมคิดว่าเป็น400 ตารางเมตร
สนามฟุตบอลนี่กว้างสักเท่าไหร่คะ
สนามฟุตบอลเหรอกว้าง70 เมตรและอาจจะยาวได้ถึง110
อะ
เมตรผมคำนวณออกมาไม่เป็นหรอกครับคร่าวๆนะฮะครับ
มาเถอะหน้าบอกมาเถอะ ตกลงคุณเลือก400ตารางเมตรนะคะ
ครับข้อ 3ครับข้อ 3
โอเคเพเตอร์เลือกข้อ3ขอดูล่าม
ลำไส้หนึ่งขดเนี่ยมันยาวตั้งหลายกิโลเมตรทีเดียวนะคะ
ในตัวคนนี่เหรอคะ
ถูกแล้วค่ะใช่มันยาวแทบไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ไหมคะ
และนั่นก็เป็นเรื่องที่พวกเราประหลาดใจอยู่เสมอที่มันเข้าไปอยู่ในตัวของเราได้
คุณหมายถึงว่าในตัวของคุณเหรอคุณลองลุกขึ้นยืนหน่อยสิคะ
อ๋อค่ะ
คุณลองนึกภาพดูนะถึงลำไส้ที่ยาวเป็นกิโลกิโลเนี่ย
ค่ะมันเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ไปทางนั้นต่อตรงที่มันเริ่มต้นนะคะแล้วมันก็ขึ้นไปสูงแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆลำไส้มันก็ เป็นอย่างนั้นนะคะ
เอาฉันจะช่วยคุณนิดนึงนะฉันจะบอกคุณว่าลำไส้ยาวประมาณ8 เมตรเรื่องกิโลเมตรเนี่ยลืมไปได้เลยค่ะไม่ต้องไปคิดถึงมันเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลองคิดดูใหม่แล้วค่ะจะต้องคิดให้เร็วๆด้วยล่ะ
คุณมีเวลาอีก5 วินาที 4 3ค่อยๆนึกดู
ลำไส้ยาวเท่าไหร่นะคะ
2 1 8 เมตร
80 ตารางเมตร
ขนาดเท่ากับที่พักขนาด3 ห้องเหรอคะ
ค่ะมันกว้าง80 ตารางเมตรค่ะ
มั่นใจมากเลยนะ เราจะเลือกข้อ2สำหรับคุณฉันสัญญากับทางคุณได้ว่าคุณบนนิ่งเป็นคนวัดเองกับมือเลยลำไส้ของเราตกลงมันใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่ทีเดียวครับคุณริชมัน ผมให้คุณดูว่าพื้นที่2 ตารางเมตรที่ว่าเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่นะฮะ เสื้อคลุมอาบน้ำตัวนี้เป็นผ้าไหมขนาด2 ตารางเมตรนะครับแล้วก็คำตอบข้อหนึ่งจึงผิดแล้วมันมากกว่านั้นเยอะครับส่วน80 ตารางเมตรล่ะมันกว้างขนาดไหนกันและผมจะแสดงให้พวกคุณทั้งหลายดูเดี๋ยวนี้แหละครับ ครับผ้าผืนนี้ผู้ช่วยของผมจะคลี่ผ้าผืนนี้ออกนี่คือ80 ตารางเมตรครับก็ประมาณเท่ากับพื้นที่ที่คู่แต่งงานวัยรุ่นจะอาศัยอยู่ได้อย่างสบายๆหรือว่าสุนัขของดาราโทรทัศน์คุณลองนึกดูครับถ้าให้ผ้าผืนนี้เป็นลำไส้เล็กซึ่งยาวประมาณ12 นิ้วและแผ่มันออกจากกันได้80 ตารางเมตรแต่มันก็ยังขาดลำไส้ใหญ่อยู่ฉะนั้นคำตอบข้อ2จึงผิดเช่นเดียวกันครับลำไส้ทั้งหมดของคนเราจะมีพื้นที่สูงสุดคือ400 ตารางเมตรครับนั่นก็คือ4 กับ 0 2 ตัวนั่นเองครับ มันจะกว้างกว่าสนามเทนนิสและก็กว้างกว่าห้องพักของนักศึกษาโดยเฉลี่ยถึง20 เท่า กว้างกว่าโถส้วมดิกซี300 เท่าและพวกคุณก็ลองดูสิพวกคุณที่อยู่ในห้องส่งด้วยนะครับลองดูนั่นสิครับสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ก็แค่200 ตารางเมตรและถ้าเป็น2 เท่าของมันห้องส่งของเราก็คงจะไม่ใหญ่พอที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับลำไส้แต่ถ้าจะทำให้เป็นไปได้เนี่ยมันก็คงจะออกมาในรูปอย่างนี้นะครับคอยดูให้ดีนะครับการเล่นกลทางโทรทัศน์นี่ไงครับเป็นไงวิเศษมาก ลำไส้มันกว้างใหญ่มหึมามากเลยจริงไหมล่ะครับไม่น่าประหลาดใจเลยที่มีผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่แบกพุงเอาไว้ข้างหน้าตัวเองเวลาไปไหนมาไหนนะฮะและพุงที่ใหญ่นั่นน่ะมันเกิดจากเบียร์ครับคุณริชมันครับ
และผู้ชมของเราก็ค่อยๆโผล่มาให้เห็นอีกขอต้อนรับกลับมาค่ะและขอบคุณสำหรับความร่วมมือหวังว่าทรงผมยังคงรูปดีอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
หล่อเหมือนเดิมครับ